ใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมบอกพี่เห็นแล้ว
เอาละครับต้องสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุณน็อต Channel TV นะครับผมวันนี้ก็มาเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับผม เอาละครับผม
ผู้ประกาศข่าวอะ
อะไรวะ
วันนี้มาประกาศข่าวนะครับผม
อยู่ดีๆมาประกาศข่าว
ผู้ประกาศข่าวโดยของ
ประกาศเบียร์อะไรวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่
พี่ถามหน่อยดิ
อะไรที่ไหนอะ
เอ้ยตอนนี้ผู้ประกาศข่าวได้ถือกล้องมาแล้วนะครับผม
ผู้ประกาศข่าวถามอะไรหน่อยดิ
เอามา ครับผม
ลูกน้องประยุทธ์ป่ะน่ะ
เฮ้ยผมอะปันจันทร์อังคารพูดเลย
จะได้ค่ะ
ประยุทธ์จ้างมาป่ะน่ะ
เฮ้ยเหี้ยบาซูก้าไอ้สัส
เหี้ย
โอ้ยเฮียบาสุก้าไม่ยิงโคตรโหด
ตอนนี้นะครับผม
เฮ้ยสู้มันสู้มันมันชุด
เล่น มีเงินก่อนนะพี่
โอ้โหยิงมาโดนผมครับ
ร่วมมือกัน
ดูชุดถึงจะตายให้ดู
ล่อมัน
ตอนนี้นะครับหัวแดนนะครับผมใช่ไหม
รอมันรอมัน
หัวแดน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 
หัวแดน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 ครับโอ้โหโชว์เทพแม่ผีขิง
หัวแดง
เอาที่
อะไรอะพี่
ตอนนี้นะครับผม เราอยู่ในสถานการณ์จริงนะครับผม
โอ้โห
ใครที่กลัวมากๆกรุณาใส่ผ้าอ้อมด้วยนะครับผม
ทำไมวะ
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
เยี่ยวลาดครับ
เยี่ยวลาด โอ้พระเจ้า
ฟอร์เมอร์ฟอร์เมอร์
สามคนไม่สับ
เฮ้ยหัวแดงตายหัวแดงตายเว้ย
เยสดูดีใจมากเลยครับดีใจเลย
โอ้โหตอนนี้สายแดนตายแล้วครับผม
โดนผมยิงครับผมเสร็จโจ๊กเกอร์
สายโหดกระโดดยิงนี่หว่าใครยิงสายแดนครับขอเสียงหน่อยครับ
โอ้
ผม
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ safe zone เหรอ
โอ้เย็ดเค
พี่
ยิ่งกว่าจาพนม
เดี๋ยว
พี่
พูดเลยฮะ
พี่อยู่ safe zone เหรอ
อยู่ safe zone พี่ภาคเขาขายข่าวอยู่
กูฟาดด้วยกีตาร์
นะครับผม
ฟาด
ตอนนี้ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า
นาย
ผู้ประกาศข่าวจะไปลง
ขอหน่อยดิ
ผมลาล่าฟอฟนะ
สนามจริงซึ่งกูจะโดนยิงตายไงไม่รู้ เฮ้ยเหี้ยบาสุก้า ลงไปดิจิตอลเอ้ยกูว่ากูลงไปประกาศข่าวดีกว่า ไปแล้วครับ
ต้องพาไปประกาศข่าววะเนี่ย
ประกาศข่าวให้ตายอ่ะครับ ใคร
ประกาศข่าวครับตอนนี้นะครับผมอยู่ใน
ประกาศข่าวตายไปแล้ว
มาดิมาดิ
สนามจริงนะครับผม
อย่ายิง
เฮ
อย่ายิง้
ย ตอนนี้นะครับผมผู้ประกาศข่าวได้เดินมาจากไกลนะผม
ผู้ประกาศข่าวอยู่อีก
ไอ้นี่
ตาย
ฝากลูกเมียข้าด้วยกูตายแล้ว
น่าสงสาร
อะไรวะ
โจ๊กเกอร์เป็นฆาตกร
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีนะ
ผม
ตอนนี้ ผู้ประกาศข่าว
ครับครับผมครับผม ฮะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับผมพอดีว่าช่วงนี้มีงานเยอะนะครับผมเลยไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่นะ ซึ่งเดือนนี้ก็น่าจะว่างอยู่นะฮะ
นะคะ
ตอนไหน
สวัสดีฮะ
ตอนไหนตอนไหนเนี่ยแลกกับ
ผู้ประกาศข่าวมาแล้วครับเกิดแล้ว
เนี่ย
เอมิเลีย
กู
หัวแดนอยากได้ไม้เอ้ยอยากได้ดาบอ่ะอยากได้ดาบ
มันแรงแต่มันไม่ตรงแค่นั้นแหละ
นี่
แจกหน่อยดิ
แจกหน่อยแจกหน่อย
ไออ่ะ
เพิ่งเล่นตอนนี้ครับ
มันเรียนนัดเดียวตายอ่ะ
พี่ผมมีอะดาบอ่ะ
บอกแล้วต้องมีคนตาย
ตอนนี้นะครับผม
ถ้าผมมาต้องมีคนตาย
เขากำลังชุลมุนกันอยู่ที่ PVP นะครับผมในขณะ
วัน
safe zone นะครับผม
ไหนไหนมีอะไรมีดาบเลย
ตอนนี้นะครับผมมีขอบสนามม
ดาบผีมหาย
หมวกชุด assassin แล้วก็
ผมเอาไปแล้วดาบอะ
The Joker นะครับผม
โอ้
ที่ฆ่ากูไว้เมื่อกี้
โอ้ปืนพี่มีหมดแล้วแบบเนี้ย
ซึ่งกูเจ็บมาก
อยู่
หมดแล้ว
กับ
ผมล่าซ้อมนะ
หัวแดนครับถือบาซูก้าไปแล้วครับ
มีหมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังกับบอมสี่รูพูดเลย
โอ้ยยัง
หัวแดงโดนผม
ไก่
เดินมาแล้วครับผมด้วยความมุ่งมั่นครับและปีกของเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
ฆ่า
โอ้ยหยุดประกาศได้
แม่
หัวแดนไปต่อดิเดี๋ยวนายโดนเราฆ่าอีกอะ
แล้วมั้ง
ไปดิไปดิหัวแดน
ผู้ประกาศข่าวเคยโดนยิงตายปะ
แม่งมาเป็นซุปเปอร์ไซย่า
ไปดิหัวแดนไป
ผู้
โอ้โหยังแค่ดูดิแม่งรวยชิบหายเลยแม่งแค่เลย
เอ๊ะ
ผู้ประกาศข่าวเดี๋ยวก็ตายหรอก
โอ้โห เฮ้ยผมมาประกาศข่าวให้ทุกคนทราบ
มีผู้ประกาศข่าว พาไป
อย่ายิงผู้ประกาศข่าวแล้วกัน
แต่ที่ประกาศมาประกาศมันเร็วประกาศ
ไม่ไหวจะเคลียร์ประกาศไกลๆดีกว่าตอนนี้นะครับผม ยิงกับใคร
ใครไม่ดี ใครเดินเต็มเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เปิดเชฟยังไม่กล้าวิ่งออก
หัวแดนนะครับผมตอนนี้
หัวแดนหัวแดนมันคึกหัวแดนมันคึก
เลย
ใช่ครับ
ลงมาข้างล่างพี่ลงไปประกาศด้านล่างแล้วจะรู้ไหม ประกาศด้านล่างพี่ครับเลยขอด้านล่างนี่
เฮ้ยทุกคนรับตี้ครับทุกคนรับตี้
นะ งั้นไอ้ผมมีที่แล้วผมมีที่แล้ว มันที่คนหนึ่งไม่ได้ น้ำนี่น้ำลงไปข้างล่างแล้วประกาศข่าวข้างล่าง
ผมมาประกาศข่าวนะห้ามยิงอ่ะห้ามยิงห้ามยิงหัวโล้นนะห้ามยิงห้ามยิง อย่านะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
เอาให้ล่วงเลยเอาให้ล่วงเลยน่าจะล่วงแล้วพูดกันพูด
กำลัง
ผู้ประกาศข่าวแล้ว
ใครเหรอพี่
เจ็บเลย
ใครพี่บอกผมมา
ก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะครับผมพอดีว่ากูตายนะครับผม
พี่ใครพี่บอกมาพี่ ใครพี่บอกผมเดี๋ยวผมยิงให้
ตอนนี้นะครับผมเซิร์ฟเรามีผู้ประกาศข่าวนะครับผม
ทีละคนก็
เปรมสุดานะครับผมมาแล้วนะครับผม โจโจตอนนี้นะครับผม
อ้าว
ก็ทำการขอลาไป
อย่ายิงนะดิ
พี่ไม่ได้ยิงเสียงพี่ผมไม่ได้ยิน
ก่อนบ๊ายบายครับ
ไม่ยิง
เสียง